สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดูดวง ชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะในปี 2024 นี้ค่ะว่า มาดูกันนะคะว่าดวง การเงินนะคะของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีความมั่นคงไปในทางที่ดีนะคะในปีนี้นะคะ มีการจัดการในเรื่องของการเงินได้ดีทีเดียวนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีโอกาสที่จะได้ connection ใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมีการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานด้วย หรือคนในครอบครัวนะคะที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะสำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนี้นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะแล้วก็มีเรื่องการเงินดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตนั้นดีขึ้นตลอดทั้งปี 2024 นี้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการดูดวงทำนายดวงแบบสั้นๆเนาะของชาวราศีพฤษภค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ